หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องลูกสาวย่าโมนะครับ ก็ต้องถ่ายที่โคราชนะครับ นี่คือฉากที่ลุงสีเทาปั่น รถสามล้อนะครับแต่ว่ามีเด็กมาด้วยนะครับ เด็กคนนี้โตมาจะเป็นนางเอกนะครับ ลุงสีเทานี้เก็บเด็กได้ก็เลยเอามาบอก ต่ออนุสาวรีย์ย่าโมก่อนนะครับว่าจะรับเลี้ยงเป็นลูกนะครับ นี่ครับอุ้มเด็กมา คนที่มองนั้นเขาไม่รู้ว่ามีการถ่ายหนังนะครับ เขาก็งงนะครับ เดินข้ามถนนครับ ไปที่ อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับที่โคราชนะครับ หนังเรื่องนี้คุณประสงค์พ่วงดีเป็นผู้กำกับการแสดงนะครับ แล้วก็ออกฉายครั้งแรก เมื่อวันที่ 26 มีนาคม ปี 2526 ครับ 41 ปีมาแล้วนะครับที่ไปถ่ายทำที่โคราชนะครับ ไตเติ้ลขึ้นครับ ลูกสาวย่าโม ไตเติ้ลนี้จะปล่อยเป็นเสียงเพลง แต่ว่าจะเป็นคนละเพลงกับเพลงหลานย่าโมนะครับหลานย่าโมนั้น เป็นที่นิยมนะครับแต่นี่คือลูกสาวย่าโม จะเป็นอีก เพลงหนึ่งนะครับ พระเอกก็ทูลหิรัญทรัพย์นางเอกก็นวรัตน์ยุคตนันท์นะครับ ถ่ายที่โคราชนี่หลายฉากนะครับแต่ว่า ฟิล์มที่ พวกเราได้มานี่มา3ม้วนนะครับวันนี้ก็เลยจะคัดออกมาให้เห็นภาพที่เห็น โคราชหรือว่านครราชสีมาแบบจะๆเลยนะนู่นช้างอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับมีช้างอยู่ที่ ถนนอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ เชือกหนึ่งครับ นี่คนที่ไปไหว้อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับไปไหว้ย่าโมท้าวสุรนารีนะครับ สภาพบ้านเมืองช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับที่ขนาด 41 ปีนะครับ ก็ยัง คล้ายๆของเดิมอยู่นะครับ ฉากไตเติ้ลก็จะเป็นฉากที่ถ่ายรอบๆอนุสาวรีย์ย่าโมนี่แหละครับ ประกอบเสียงเพลงนะครับ คือบางท่านบอกว่าทำไมไม่เปิดเพลงให้ฟัง ถ้าเปิดเพลงคลิปนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วครับคลิปนี้ก็ต้องลบอีกแล้วล่ะครับ มีงานอะไรนะครับงานมีทรงพระเจริญ แล้วก็ถ่ายให้เห็นสภาพถนนนะครับรถสองแถวที่วิ่งนะครับรถโรงหนังเฉลิมไทยนะครับเห็นไหมครับวิ่งมา รถแห่หนังของโรงหนังเฉลิมไทยนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะตอนนี้ดูมุมกว้างของอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับมีรถเมล์มาด้วยนะครับ ปัจจุบันรถเมล์แบบนี้ผมว่าไม่น่าจะมีวิ่งแล้วนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับประตูชุมพลหรือเปล่านะครับ ที่ถ่ายให้เห็น บ้านเมืองที่อยู่ด้านหลังฉากก็เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะครับ มีงานทรงพระเจริญอยู่ข้างหลังนะป้ายโฆษณา ป้ายทรงพระเจริญนะครับ ภาพเขาจะเลี้ยงเพลงลูกสาวย่าโมเอาไว้นะครับก็เลยต้องเห็นภาพซ้ำไปซ้ำมานะครับ แล้วก็นี่ซูมไปที่ ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ จากนั้นก็นี่แหละครับเพลง ลูกสาวย่าโมฤดูดีแพ่งวันใสร้องนะครับ จากนั้นอีกที่หนึ่งนะครับที่เห็นชัดๆนะครับที่จะให้ดูก็คือบขส.นะครับบขส.เมื่อ 41 ปีที่แล้วนะครับที่อยู่ในเมืองนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นฉากที่คุณนวรัตน์ ยุคตนันท์ใส่หมวกกับคุณผจญดวงขจร ถือโอเลี้ยงนะครับถือน้ำส้มขาย2 บาทครับ2 บาท คุณนวรัตน์นี่ขายไก่ปิ้งนะครับ ไม่มีใครซื้อครับ นี่โตมาเป็นพระนางเอกแล้วนะครับอนุสรณ์เดชปัญญาลงรถมานะครับนวรัตน์เดินไปชนนะครับไก่ตกครับ แล้วก็ทำให้รู้จักกันนะครับ ฉากที่เกี่ยวข้องกับ โคราชในช่วงต้นๆนะครับที่เห็นกันชัดๆนะครับ สองฉากนะครับอีกฉากหนึ่งจะเป็นฉากที่คุณทูลเดินมา แล้วรถเมล์สาย 4จอดนะครับคุณนวรัตน์ลงจากรถนะครับ นี่ก็ที่โคราชเช่นเดียวกันนะครับ รถเมล์สาย 4ก็คงจะหมดเท่านี้แหละครับ